อ่าสบายดีเด้อพี่น้องหมู่เพื่อนบ่สุขทุกคนเนาะมื้อนี้ก็สิมาฮ้องเพลงเรื่องกระแสอ่าที่ว่าไทยกับลาวเฮาเนาะตอนนี้วิพากษ์วิจารณ์กันเนาะเรื่องอ่าเหลียวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเรื่องมวยนั่นแหละเนาะมื้อนี้ก็เลยสิมาแต่งเพลงพี่น้องเอ้ยอ่าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยพี่น้อง นี่แหละคือการกระทำของนาย สูญสิ้นเสียหายหลายอย่างมากล้น ทางเศรษฐกิจพี่น้องทุกคน ต้องมาเป็นคน ตกการตกงาน ย้อนการกระทำคำเดียวสั้นๆ ว่ามวยไทยนั้นเป็นของเขมร แม้เว้าออกมา ได้คักแท้ พี่น้องคงแย่ คือคนลาวทางนั้น อยากให้เจ้านั้นออกมาชี้แจง ออกมาแถลงกล่าวคำขอโทษ พี่น้องลาวไทย คงสิบ่โกรธ ออกมาขอโทษบอกว่าเขาฮู้บ่ถึง การ ย้อนการกระทำคำเดียวสั้นๆ เจ้าว่ามวยไทยนั้นเป็นของเขมร แม้ว่าออกมา ได้ครั้งแท้ พี่น้องคงแย่ คือคนลาวทางนั้น อยากให้เจ้านั้นออกมาชี้แจง ออกมาแถลงกล่าวคำขอโทษ พี่น้องลาวไทย คงสิบ่โกรธ ออกมาขอโทษ ย้อนเขาฮู้บ่ถึง การ ให้ลาวไทยนั้น ให้ฮักกันมั่นแก่น คือจังปานข้าวเหนียว ที่มันแน่นหนา ให้พัง เด้อว่า พี่น้องลาวไทย อ่ะพี่น้องก็จบไปเนาะ